สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการปิดฉากเผด็จการเปิดม่านประชาธิปไตยกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้เนี่ยแหมเราก็มาพร้อมกับข่าวที่ว่าคุณอิงเนี่ยลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคซึ่งแน่นอนนะคะคนก็ไปจับเชื่อมโยงกันแหละว่าเอ๊ะ เหมือนว่าข่าวนี้จะมาหลังจากที่ไปเยี่ยมคุณทักษิณนะเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของคุณทักษิณแต่ว่าคุณทักษิณมีสติสตังยังอยู่ครบหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือทักษิณสิ้นแล้วชู้มีผัวใหม่เดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณพรศักดิ์ศรีละมุลหรือหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะสวัสดีค่ะพี่หมูคะ
สวัสดีครับน้องแอนครับสวัสดีครับท่านที่เคารพครับขออนุญาตนะฮะรายการผมจากกันน้องแอนเนี่ย ไม่มีลิขสิทธิ์นำไปเผยแพร่ได้เลยครับแล้วก็ต้องขอลาจอไปสัก นิดหน่อย ใช้เวลานิดหน่อยผมจะขึ้นไปทางเหนือจะบอกตรงๆครับ ไปหาลู่หาทางขายที่ดินนี่แหละครับ <laughs> ที่ดินที่เชียงใหม่ที่อำเภอดอยสะเก็ดนะฮะ ใครที่สนใจนะครับจะสร้างบ้านเรือนหอเสื่อง สร้างจัดสรรเขาเรียกสร้างหมู่
บ้านจัดสรร
บ้านจัดสรรหรือบ้านคฤหาสน์มีตังค์หน่อยก็ไปซื้อช่วยช่วยหน่อยนะครับ
อืม
<laughs> ช่วยกรุณาหน่อยครับไม่มีตังค์หมดจริงๆนะครับแล้วก็เนี่ยมาใช้ในสถานีเนี่ยนะครับ แล้วก็ผมกำลังจะคิดวินิจวิเคราะห์เออนะถ้าขายยกแปลงไม่ได้ก็จะขาย แบ่งเป็นล็อกๆล็อกละไร่ไร่สองไร่ไร่ห้าสิบวาร้อยวาก็ว่าไปนะฮะช่วยกันหน่อยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนปุ๋ย
อืม ปุ๋ยหมูตาเอ้ยปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อน
หมูไม่กลัวน้ำร้อนนะฮะติดต่อกันมาได้นะครับรวมทั้งใครจะพิมพ์สติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะครับเรียกว่าอ้าวเราร่วมกันสร้างรั้วกั้นชายแดนไทยเขมรเพราะว่าตอนนี้มันห่วยแตกเยอะแยะแล้วรัฐบาลเริ่มเริ่มเริ่มจะเป๋แล้วนะครับเอาเป็นว่าพิมพ์สติ๊กเกอร์ได้ครับสติ๊กเกอร์นะครับพิมพ์ติดหน้ารถหน้าบ้านหน้าประตูห้องออฟฟิศอะไรก็ว่ามานะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้ติดต่อที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้าน้องแอนว่าไง
โอ้โหเห็นหัวข้อแล้วก็ตอนแรกก็ตกอกตกใจเหมือนกันนะคะพี่หมู
อืม
สิ้นแล้วคือหมายถึงว่า
ตายแล้วเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ใช่ไหม
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ตาย
ก็คือหมดสิ้นแล้วอะไรแบบนี้หมดสิ้นแล้วซึ่งความหวังแนวๆแบบนั้นหรือเปล่าคะ
เขาคงแบบ ตอนแรกก็ยังยังยังสติแตกเฉยๆตอนแรกส้ติแตกมายัก
โอ
คน น่าเอ็นดูช่วงภาวะนี้เรื่องสุขภาพก็มันมันมันผ่านผ่านนะให้ทำให้ร่างกายทรุดโทรมได้นะคนคิดมากเครียดเนี่ย
อืม เออ
นอนไม่หลับ
ค่ะ
อะไรต่างๆในทีนี้รู้ข่าวก็รู้ข่าวอะไรต่างๆคนไปเยี่ยมก็ มีแต่เรื่องมีแต่ปัญหา
โอ
นะและอยู่ที่นู่นก็อย่างว่าคนขาดอิสรภาพเนี่ยนะเคยใหญ่เคยโตเคยอ๋อถึงแม้ท่านจะนอนอยู่ในคุกในตารางก็ไม่ได้ไปเกลือกกลั้วกับพวกกลุ่มผู้ต้องขังที่มีคดีอุกฉกรรจ์อะไรอยู่หลับนอนสบายเอาละ
้ อืม อืม
อย่าไปตำหนิติฉินละก็อยู่ในสมฐานะละนะ
ค่ะ
เอาเอาเป็นว่าไม่ได้นอนห้องพัดลมอะ
อืม
พอเข้าใจนะแต่สิ่งหนึ่งที่เข้า ให้พี่น้องได้รู้ที่ทักษิณท่าน ท่าน เครียดมากคือเขาเรียกอะไรน้องไงเขาว่าเลยความเครียดไปโกรธเกล้า
เออ มีวิตกกังวลโรคซึมเศร้า อะไรแบบนี้เหรอ
แบบ แบบหลายอย่างคือคล้ายๆระบายตะโกนดังๆเหมือนถ้าไปยืนใคร
คลั่งเหรอ
เออคลั่งคล้ายๆคลั่งอย่างเงี้ย
สติแตก
ก็ก็เกินเลยกว่าตรงนั้นเวลานี้เพราะว่าตอนแรกเนี่ย
โอ้
ผมเนี่ยเคยไปไปช่วยราชการอยู่ในคุกอยู่สองสามรอบเลยได้ดูจักมาคุ้นกับผู้คุมผบระดับผอระดับรองอธิบดีที่เขาเขาเล่าเล่าให้ฟัง แล้วก็เป็นเรื่องจริงเพราะว่าคนที่ ดูแลใกล้ชิดทักษิณในคุกเนี่ยบอกโอ้ทักษิณเขาได้ทราบข่าว ว่า
อืม
แมวที่เลี้ยงอ่ะแมวแมวแมว
โอ้ เออ
แมวที่แมวพันธุ์เพอร์เซียอุตส่าห์สร้างกรงสร้างอะไรอยู่ราคาเอาสร้อยเพชรแหวนแว่นตาเคยเห็นมันก็เขาประกวดแมวไหมล่ะ
โอ้ยเครื่องประดับเพชรพลอยอะไรจัดหนักจัดเต็ม
อ่านั่นนะอย่างเงี้ย นั่นน่ะ
แต่งองค์ทรงเครื่องหรูหรา
เออรถของรถเข็นเชือกจูงอย่างเงี้ย
อืม ใช่
เออ ข้อมือคำไรข้อมือข้อเท้าแหวนเหมือน
โอ้
ทุ่มทักษิณก็รักแมวตัวนี้มากสุดท้าย แมว ก็ เขาเขาคิดว่า คือสนิทสนมจนจนคนเขาเข้าใจไปเลยว่าอ๋อคุณทักษิณนี่ รักแมวตัวนี้ผิดปกติมันเป็นชู้กันหรือเปล่า <laughs> คือคือพูดพูดไปทำนองนั้นน่ะนะ
อ่า
กลายเป็นว่าเวลานี้พอทักษิณเข้าไปอยู่ในคุก
อืม
ไม่มีใครดูแลเอาใจใส่แมวต้องหาปลาทูปลาย่างทั้งๆเมื่อก่อนกินอะไรปลาไซมอน
โอ้เอ้าก็เหมือนจะมีเอาไปฝากคนอื่นให้ช่วยเลี้ยงอยู่เหมือนกันไหมคะ
ก็ไม่ได้เลี้ยงก็ก็เขาก็อยากจะรับไปเลี้ยงเป็นภาระนั่นแหละแต่บังเอิญ
เออ
มันมี พวกง่ายพวกที่มารุมเร้า
ก็คือแมวเขา พันธุ์สวยงาม
พันสวยมีคนจ้องไหมหมายตาเยอะ
ก็เลยแบบ อ่าหลายคนก็อยากจะเอาไปเลี้ยงดู
ใช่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 อยากจะเป็นเจ้ากี้เจ้าของ
อืม อ๋อ
เวลานี้ประเม
ก็คือจะรับไปแบบเป็นเจ้าของเลยอย่างเงี้ยเหรอไม่ไม่ฝากเลี้ยงเฉยๆ
เป็นเจ้าของเลย ไม่ฝากเลี้ยงเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทั้งหนูทั้งหมา
โอ้
ทั้งแมวด้วยกันเลยจับจ้องตา
โอ้ โอ้
เป็นมันน่ะ
อืม
สุดท้ายแมวตัวสวยตัวนี้ผิวขาวลองจองหน้ากอดหน้าฟัดหน้าเวียงนะ เต้านมก็โตสวยโอ้ตัวเล็กๆมันก็พันธุ์เปอร์เซีย
เออ
มีผัวใหม่ไปแล้วน้องแอน
มีเจ้าของใช่ไหม
ก็เขาภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าแมวตัวนี้มีผัวใหม่ แต่แมวนี่มันเป็นสัญชาตญาณธรรมชาติของเขานะ
อา
เออเขาจะท้องบ่อยเข้าใจไหม ท้องระยะ ไม่ใช่ว่าเก้าเดือนแปดเดือนคลอดเกิดทีไม่ใช่นะก็ได้ผสมพันธุ์กันพอเป็นสัตว์ปุ๊บเนี่ย
อืม
เขาก็เกิดลูกเกิดลูกออกมา
เออ
แมวตัวนี้มีสองผัว อ่า
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นแมวก็สามารถที่จะมีพ่อพันธุ์ได้
ข้าม ไม่บางทีข้ามสายพันธุ์
ข้ามสายพันธุ์
ข้ามสายพันธุ์เคยเห็นไหมม้าลาเนี่ย
อ่ะ
ลาเนี่ย
อา
ลากับม้าผสมพันธุ์กันกลายเป็นล่อ
อ๋อ
ตัวล่อเป็นมัน
อ๋อ
เข้าใจไหม
อ๋อ
อันนี้ข้ามสายพันธุ์ก็มีนะ
อ๋อ โอ
เดี๋ยวห้นูบ้างเดี๋ยวอะไรมันโอ้เลอะเทอะ แต่
โอ้
แต่ความสวยลองชังนี่มันก็มี เพราะก็ก็ถือว่าทักษิณไม่ได้เลี้ยงแมวก็เลยคล้ายๆแมวจรจัดอะ
อืม เออ
ไปคุยเขี่ยขยะอะไรต่างๆเพราะมันผิวพรรณสวยเดี๋ยวก็โดนฟัด
อ๋อ
เลยเลยมีผัวใหม่เลย
มีเจ้าของใหม่ หรือมีผัวใหม่ดี
มันมีผัวใหม่เพราะมันมันไปข้างเลยมันมี ไอ้ผัวตัวนี้มา ไอ้มันก็มาคอยปกป้องคุ้มครองอยู่อะ
แต่เราใช้คำว่าเจ้าของใหม่ก็ได้ไหมคะหรือยังไง
ก็ก็น่าจะได้ก็น่าจะได้ก็น่าจะได้แต่ว่าเจ้าของนี่มันมันมันหมายถึงว่า เป็นคนคอยป้อนอาหารแต่ว่าไอ้นี่แมวตัวนี้มันมีเจ้าของก็จริงแต่ว่าบรรดาเจ้าของเขาเนี่ยมันมี พวกแมวตัวผู้ที่มันหื่นน่ะ
อ๋อ
พอเห็นแมวตัวใหม่ๆแปลกปลอมก็กูสร้างอิทธิพลกูนี่หัวหน้าฝูงจ่าฝูง
อ๋อโอเค
แล้วก็เลย
อืม
แมวไอ้แมวนี่มันเข้ามาก็ต้อง เห็นไหมมีสัญชาตญาณ
อืม อืม
ในการที่เอ้ยกูจะอยู่ภายใต้ร่มงมร่มเงาใครที่จะให้มันอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็มีคนคุ้มครองเป็นธรรมชาติของทั้งสัตว์และมนุษย์และทั้งสัตว์เลย
อืม อืม งั้น งั้นสรุปว่าแค่มีผัวใหม่แต่ไม่ได้เปลี่ยนเจ้าของใหม่ใช่ไหม
เจ้าของใหม่ก็เปลี่ยน เพราะว่า ไอ้คนนี่มันมาเหมือนกับคนใจบุญแย่ๆที่เคยเอา ไปเอาไปจากหมาจรจัดแมวจรจัดให้อาหารกินพอเห็นแมวตัวนี้สวยเออเอาไปเก็บไป ไอ้สัตวสัตวแพทย์ดูฉีดยารักษาล้างตัวอะไรโอ้ยมันงามมีราศีไว้เอาเอาไปเลี้ยงเป็นที่โปรดปรานของเจ้าของทีนี้ไอ้แมวเนี่ยมันไม่ใช่นอนกับเจ้าของทุกวันเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องอยู่ในคอกในกรงอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
โอเค
มันก็ไปเลยอยู่กับจ่าฝูงแมวมั่ง
อื
ใช่ไหม
ม
เดี๋ยวนี้หนูหนูไอ้ตัวหนูอ่ะหนูที่มาอยู่ในบ้านเนี่ย ไม่กล้าเข้าเข้าใกล้เพราะมันมีหัวหน้าจ่าฝูงแมวน่ะ
อ้าว เหรอคะ
อ๋อคอยตะปบ
โอ้โฮ
เมียวเมียวเมียวอะไรเงี้ยตะปบนี่
โอ้ ขนาดหนูตัวใหญ่ยังกลัวเลย
กลัวกลัวหนูในตลาดสดไปดูตัวตัวลูกลูกหมูอ่ะตัวเคยเห็นไหมน้องหนูบางตัวน่าตุกน่ากลัวและมันมีหนูบางพันธุ์นะที่เขามาเลี้ยงนะ
ใช่ อา
ที่มาจากต่างประเทศอะไรตัวใหญ่ๆเลยตัวก็แบบ
ตัวใหญ่ๆ
หมูขี้พ้าน่ะตัวขนาดนั้นน่ะ
<chuckles> หมูขี้พ้า
จริงๆไม่ไม่พูดเล่นนะหมูหมูหนูเนี่ย
อืม
ตัวใหญ่ๆมีนะ
อืม
ทีนี้พอรู้ข่าวถึงทักษิณก็แกแกรักแกหวงแกหลงไหลแกได้แกไม่เป็นอะไรแกหมดอะไรตายอยากโอ้โหบ้าง
เออ โอ้
ชีวิตนี้กูจบสิ้นแล้วว่ะมันพอกูติดคุกในชะตากรรม เริ่มต้นหย่าร้างกับเมียคือคุณหญิงอ้อ
อ
เห็นไหมืหย่าร้างกันเป็นเรื่องเป็นราว
ม อืม
พอพอเสร็จปุ๊บก็ไปกินแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลไปกินองุ่นลิ้นจี่ใช่ไหมเพื่อคลายกลุ้ม
อืม อา เออ
มันนานอะไรนะ
แล้วก็มีคนในเครื่องแบบ
คนในเครื่องแบบบ้างอะไรบ้างเจ๊
อืม
รูปหนุ่มหล่อพูดง่ายคาสโนวา เข้าใจไหม
เออ
พอนั่นเสร็จปุ๊บวันนี้วันดีคืนดี ลูกทิ้งอ่ะหรือทิ้งลูกก็ไม่รู้นะ
อ้าว เหรอคะ?
เออก็อุ้งอิงอ่ะ ลาออกจากนายหัวหน้าพรรคอ่ะ
เขาอาจจะปรึกษากันแล้วไหมเนี่ย เพราะเนี่ย สอง วันก่อนเนี่ยที่คุณอิ๊งกับคุณเอมเข้าไปเยี่ยมคุณทักษิณ แล้วก็ออกมาบอกเนี่ยว่าเครียดนอนไม่หลับ อะไรอย่างงี้
ผู้คุมบอกพี่ว่า
อืม
คุยเรื่องนี้กับทักษิณ ทั้งสองคนลูกเนี่ยลูกสองคนเนี่ยคุยกับพ่อไม่รู้เรื่อง
อ้าว
พ่อไม่มีพ่อไม่มีสติตะตังจะฟังในเรื่องอย่างนี้เพราะกังวลเรื่องแมวไปมีผัวใหม่นี่แหละ
โอ้
นี่เลย ไปจัดการอะไรก็ไปกันเองว่าอย่างนั้นเลยเขาคิดดู
อ๋อ
เขาจับความได้เจ็ดนาทีในการเกาะกรงหรือพูดคุยกันเจ็ดนาที
อืม
เจ็ดนาที
ซึ่งเจ็ด
สั้นมาก
มองว่าน่าจะ
ไปจะว่ากันเองไปไปไม่เอาละ
คุย อ๋อ
มีเรื่องปวดอยู่ในคุกมันจะมีเรื่องปวดหัวอะไร เข้าใจไหม
เออ ใครเขาก็ช่างเอาเรื่องแมวไปบอกคุณทักษิณทั้งที่ก็รู้อยู่ว่ารักของเขาอะ
ผู้คุมอ่ะ ผู้คุมมาบอกให้ฟัง
เออ
เล่าให้ฟังท่านครับเวลานี้แมวของท่านเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยคือคือถึงไม่รู้ยังไงก็แล้วทักษิณเขามีเขา
เอา ไปบอกเขาทำไมล่ะเนี่ย สายเยอะ
อย่า อย่าลืมว่าเขาเจ้าพ่อไอ้ไอ้ระบบมือถือมาก่อนนะเรื่อง
อ่าโทรคมนาคม
สังคมนี่ไม่นะตั้งแต่แฟกลิงโฟนโฟนลิงอะไรสมัยก่อนโบราณมือหนึ่งของระดับเอเชียนะ
อืม
ใช่ไหมน้องแอน
ค่ะ
เป็นอย่างนี้
อืม
แล้วพอแกรู้แก คลุ้มคลั่งแกโอ้วีนแกมันมันโอ้ย จิบาระใช่ไหมกูประคบประงมนี่มึงรอกูไม่ได้หรือไม่กี่ไม่กี่เดือนสองสามเดือนนี่กูก็ได้ออกไปแล้วอย่างเงี้ย
เออ นั่นน่ะสิ
ไอ้แมวบอกอ๋อกูรอได้ไงไม่มีใครเอากูไปปลูกข้าวกินเอง
หาข้าวหาปลาให้กิน
เออเออกูไปปลูกข้าวกินเองอ่ะก็ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ใช่ไหมเมื่อ
ก็แล้วที่ฝากเลี้ยงไว้ก็ให้เขาช่วยดูแลหน่อยไม่ได้หรือยังไงอ่ะ
เจ้าของแมวเดิมก็มันมีปัญหาเรื่องหยุมหยิมหยุมหยิมแย่งกันอยู่
โอ
แยกกั้นไปก็ถึงว่าเวลานี้ ใช่ไหมก่อนที่จะไม่มีผัวใหม่ก็มีชู้ก่อน
อืม โอ
ใช่ไหมอะไรต่างๆเหล่านี้มัน
้
เนี่ยแหละเกิดขึ้นทักษิณเลยสติแตกเลยว่าเองไปจัดการเอาเองเรื่องในพรรค
โอ้
พ่อไม่พ่อเอาแล้วอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิด
เออ
มันมันทำให้เห็นว่าถึงคุณจะมีหมื่นล้านแสนล้านอะไรก็แล้วแต่วันหนึ่งมันหมดสิ้นเนี่ย
อืม
มันสิ้นแล้วเนี่ย
อืม
คนเรามันสิ้นแล้วเนี่ยมันต้อง รักษาใจ
อืม
รักษาใจเรื่องนี้สำคัญมากและรักษายากเพราะว่า ชู้มีผัวใหม่
<laughs> แต่ถ้าอยากจะรักษาดินเนี่ย ถ้าดินเปรี้ยวดินเค็มดินมีปัญหาต่างๆเนี่ย ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนช่วยได้นะคะ ไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันค่ะ
พี่ป้านาอาทุกท่าน อยากมีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพไหมครับ ลองใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน แล้วท่านจะประทับใจในผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัย ดินดี พืชโตเร็ว ต้นสมบูรณ์ ใบเขียวสวย ผลไม้ติดลูกเยอะ ลูกใหญ่ ผิวสวย รสชาติอร่อย อ้อยลำใหญ่ มันหัวโต น้ำยางเยอะ เปอร์เซ็นต์ยางสูง ข้าวรวงใหญ่ เม็ดสวยน้ำหนักดี ขายได้ราคา ป้องกันการติดเชื้อโรคเชื้อรา ลดค่าปุ๋ยเคมี สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน
ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนนี่เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ได้รับใบรับรองจากกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเป็นเจ้าแรกเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยในเรื่องของคุณภาพและชื่อเสียงที่สั่งสมมานะคะ ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน และตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆ ราคาเข้าถึงง่ายๆ แปดแปดแปด แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ แถมเป็นอาหารเสริมสำหรับพืชให้ด้วย สิบ ซอง ซองละ ห้าสิบ บาท รวมมูลค่าเฉพาะของแถมนี่ ห้าร้อย บาทนะคะ เพราะฉะนั้นคุ้มขนาดนี้ไม่โทรไม่ได้แล้ว โทรไปได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า นะคะ
แล้วก็ใครที่ต้องการจะบอกเนี่ยบอกตรงๆที่ผมจะลาจอไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็คือไปขายที่ดินครับที่เชียงใหม่ก็คิดว่าถ้ามันขายยกแปลงไม่ได้ก็จะแบ่งแบ่งขายนะ
อืม
ห้าสิบวาร้อยวาแปดสิบวาหนึ่งไร่หรือสองไร่ก็ว่าไปอย่างนั้นนะ
อืมตามที่แบบอยาก
เออ
อยากจะมาสร้างบ้านหรือปลูกบ้านหรือใดๆตามงบประมาณ
เออ เออ หรือถ้าใครมีตังค์หน่อยก็ ไปซื้อที่ดินทั้งยกแปลงก็นะ สร้างหมู่บ้านจัดสรรหรือจะสร้างคฤหาสน์อยู่นะ ท่านที่มีญาติต่างด้าวเท้าต่างแดนก็แนะนำกันมาซื้อได้นะ
อืม
ไม่ต้องห่วงที่ดินสวยใกล้สนามบินนะไม่ไกล
อืมใกล้ห้างสรรพสินค้า
ใกล้ห้างสรรพสินค้าใกล้โรงพยาบาล
อืม
นะครับและที่สำคัญน้ำไม่ท่วมเพราะต่อไปกรุงเทพกรุงเทพปักใต้ปักใต้น้ำท่วมหมดละนะ
ใช่
รีบๆจับจองกันนะสิ้นปีนี้ ช่วงพฤศจิกาตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเนี่ยผมก็จะอยู่ที่เชียงใหม่ติดต่อกันมาได้นะครับที่
อืม
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า และใครที่ต้องการจะจะพิมพ์สติ๊กเกอร์เราไม่เอาคนนั้นเราไม่ชอบคนนี้เราจะสร้างรั้วตามโครงการที่
อืม
น้องเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ท่านนะออกเรี่ยวออกแรงบอกว่าเออเราสร้างรั้วกั้นระหว่างไทยเขมรพิมพ์สติ๊กเกอร์ได้ครับพิมพ์ได้พิมพ์สวยแผ่นเดียวก็พิมพ์ได้ครับ <laughs> เรากันเองเราช่วยกันเนี่ยช่วยกันก็ไม่มีอะไรครับ พวกเราเนี่ยครับในพีทีวีค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันน้องๆนุ่นะครับกรุณาหน่อยครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้าว่ามาน้องแอน
อืม สรุปเนี่ย เรื่องนี้คุณทักษิณเขาไม่ได้ให้คำปรึกษานะคะ เรื่องที่คุณอิงลาออกเนี่ย
ก็ก็ไอ้ศึกษาก็คือว่าปรึก ก็มีอ่ะเอาเป็นว่าพ่อลูกกันก็มีอ่ะแต่คิดดูเจ็ดนาทีในการพูดคุยในที่
อืม
ลูกลงเรือนจำเนี่ย เจ็ดนาทีอ่ะ
อืม
แกวีนแตกอยู่ คือสาระเอาเป็นความมันว่าไปตัดสินใจเอง และก็สิ่งสำคัญกว่าตรงนั้นก็คือว่า
อืม
ทักษิณ รู้ชะตากรรม
อืม
เอาเป็นว่าเอาอย่างนี้แล้วกันสุริยะ
อืม
สองร้อยที่คุณว่าที่นั่งอ่ะนะสสเนี่ย
อืม
คนละโต๊ะไหม <laughs> คนละโต๊ะไหม ผมว่าไม่ถึงร้อยอ่ะ คุณสองร้อยผมว่าไม่ถึงร้อยอ่ะคนละโต๊ะไหม
โอ้
เอาคนละโต๊ะดีกว่าเอาอย่างเงี้ย
เออ อืม
คุณไม่ถึงร้อย
ก็มีความเป็นไปได้สูงนะ
เนี่ ยทักษิณเขารู้ว่าเพราะหนึ่งอุ้งอิงถาโถมมาเรื่องเดี๋ยว เขารู้เนี่ย
อืม
ว่าคดีที่ที่เรื่องจริยธรรมของอิงเนี่ย
ใช่ ที่ต้องพ้นเก้าอี้ไปอ่ะ
มันจะพัวพันไปเซ็นรับรองให้คนนั้นลงสมัครคนนี้ลงสมัครผู้แทนราษฎร
อืม เดี๋ยวมีปัญหาทีหลังอ่ะ
มีปัญหาตอนหลังแล้วก็ไม่สง่างามอ่ะคือตอแหลไปตลอดชีวิตได้เด็กคนเนี้ย ใช่ไหม
อืม ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เออก็ไม่เห็นอ่ะ เราไป ด้วยกันเออเออ
อืม
คือ
เออ ก็เป็น เป็นคลิปที่เอามารีรันได้ตลอดนะ มีกินมีใช้
เออ
มีเกียรติ
เออ
มีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกัน
คนคนเขา คนเขาบอกตอแหลเห็นไหมที่เขาว่ากันนะมันอย่างเงี้ย มันทำให้ทักษิณก็คิดแล้วก็
อืม
ตอนหลังๆอิงเขาอยู่บ้านอยู่กับแม่หลายวันอยู่กันก็ได้ซึมซับเรื่อง ความอะไรต่างๆความอ่อนโยนรู้สึกสำนึกคิดอะไรต่างๆเนี่ยมันทำนำพาไปสู่การตัดสินใจอย่างนี้ก็ทักษิณดูแล้วเฮ้ยนั่นแหละเอาสุริยะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีดีกว่า
อืม
เพราะสุริยะจะได้ออกตังค์
อืม <chuckles> เอ๊ะ แต่ว่าตำแหน่งเขาตอนนี้คือผอ.เลือกตั้งเพื่อไทยถูกไหมคะ
ใช่สุริยะ
แต่เขาจะได้เป็นแคนดิเดตเลยเหรอพี่หมู
ได้ได้ก็ก็ถือว่าตอนนี้ต้องเอาไอ้หนิมลูกชายพี่สมพงษ์
อ่า
ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคก็ไอ้หนิมก็เหนื่อยนะเพราะพี่สมพงษ์เวลาออกเอาเงินจากไหน <laughs> มันจะไม่ได้จากพ่อเป็นก้อนเป็นกำ
อืม
ก็ก็ต้องมีนายทุนนายทุนไฟฟ้าเป็นนายทุนแต่นี่นายทุนมันก็เจาะเจาะช่วยสนับสนุนไม่ใช่ให้เป็นก้อนทั้งพรรค เด็ก
อืม
เอาจังหวัดนี้ของนางแอนมีแววที่จะชนะเอาไปช่วยช่วยเป็นจังหวัดจังหวัดเป็นกลุ่ม
อืม โอ้เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม
ใช่ไม่ใช่ช่วยทั้งมุ้ง
อ
เข้าใจไหมื
ม อืม อืม
นายทุนมันก็ฉลาดเดี๋ยวนี้นายทุนนะพวกการก่อสร้างรถไฟอะไรต่างๆในไฟพลังงานอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
พลังงาน อืม
และพวกกลุ่มของจึงรุ่งเรืองกิจก็ก็ทักษิณก็หมายมั่นปั้นมือต้องเอาล็อกตัวพูดง่ายๆล็อกคอให้สุริยะอย่าหนีเพราะสุริยะ
อ๋อ
ต้องไปกับสมศักดิ์
อ๋อ
เอาเป็นว่าสมศักดิ์เนี่ยไปแง่แง่
อ
เอาเป็นืว่าไปแล้วยังไปอีกหลายคนนะ
ม เอ้า ได้เหรอคะ
อันนะอันนะมันไม่มีมิตรมันใครไม่รักษาคำพูดอ่ะ
เอ้า
ไอ้เรื่องนี้ก็อดีตหัวหน้าพรรคก็ยังโกหกตอแหลกับประชาชนเลยไม่เห็นรักษาคำพูดบอกไม่เอาหนูจะไม่ไปร่วมกับไอ้พวกรัฐประหารสุดท้ายมาจูบปากกอดคอกันเห็นไหมเสียสัตว์เพื่อชาติกันอ่ะ
อืม
มันเป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะพวกนี้ออกไปออกออกอยู่แล้วน้องแอมแล้วยังออกอีกเยอะ
โอ
แล้วไปตั้ง้พรรคด้วยบางบางคนนะที่คิดว่านะไม่รู้จะทำเสร็จหรือไม่เสร็จแต่ว่าถ้ามันไม่ไปตั้งเขาไว้อำนาจในการต่อรอง
โอ้โห
ใช่ไหม
ไอ้ที่คิดว่าแบบน่าจะออกเพื่อหยุดเลือด
ก็พี่ก็พี่ถึงบอกว่าเอาไหมล่ะคนละโต๊ะ
อืม
คนละโต๊ะกินข้าวคนละโต๊ะเอาไหมนะผมให้ไม่ถึงร้อยคนอ่ะของคุณ เพราะที่สำคัญคือว่าคนที่เป็นก็เรียกว่า
อืม
จิตวิญญาณ
อืม
ใช่ไหมก็สติแตกก็สิ้นหมดแล้วหมดอะไรตายอยากนอนแผ่อ้าซ่า
สิ้นแล้ว เออ
หมดเรี่ยวหมดแรงหมดสติปัญญาในการคิดปล่อยคิดว่าคิดว่าปล่อยอายุก็มากแล้วและที่สำคัญก็คือว่าชู้ไปมีผัวใหม่เนี่ยที่เจ็บปวดรวดร้าว
อืม
ชู้ไปมีผัวใหม่ที่ทำให้ทักษิณต้องสติแตกหรือว่าสิ้นแล้วหมดอะไรตายอยากหมดแล้วอยากเป็นอยากตายอยากไม่อยากจะอยู่ในโลกนี้แล้วเพราะว่าชู้มีผัวใหม่
อืม อืม เออ แต่ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนนี่ไม่ทำให้พี่น้องชาวเกษตรกรสิ้นเนื้อประดาตัวอย่างแน่นอนนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า นะคะ โปรโมชั่นก็ดีๆ ใครยังไม่เคยลอง แปดแปดแปด นี่เหมาะสมมากสำหรับได้ลิ้มลองกัน จะใช้คำว่าลิ้มลองก็ไม่ได้ ไม่ได้ชิมนะฮะ แต่ได้ลองกัน เออ
ลองไม่ใช้
ลองไปใช้นะคะ ฝากด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเชียงใหม่นะอยู่เชียงใหม่หลายวันก็ก็ ติดต่อแล้วพบเจอกันได้ไปดูที่ดูทางเผื่อใครจะมีความคิดว่าทำอะไรนะครับและใครต้องการจะพิมพ์สติ๊กกงสติ๊กเกอร์แผ่นนี้เราก็พิมพ์ให้ครับแผ่นเดียวแหละก็พิมพ์ได้ไม่ต้องว่าติดหน้ารถติดกระจกรถอะไรแล้วก็ว่าไปนะฮะ สวยเอาเป็นว่าดีฝีมือเนียบนะครับพิมพ์ไม่ใช่พิมพ์แบบเครื่องจักรโบราณนะพิมพ์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบ เครื่องเครื่องจักรสมัยใหม่
อื
นะครับดีครับเอาเป็นว่า
ม
สนใจนะครับที่ดินก็อยู่เชียงใหม่ใกล้สนามบินไม่กี่นาทีนะข้างๆรอบข้างก็เดี๋ยวนี้เริ่มมีหมู่บ้านขึ้นเยอะแล้วก็บรรยากาศดีวิววิวเห็นดอยสุเทพใกล้ๆก็มีศูนย์การค้ามีโรงพยาบาลพยาถนนหนทาง ใหญ่โต
อืม
นะครับช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับที่ศูนย์
ติดต่อกัน ค่ะ
แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า
ค่ะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ ศรีละมุลนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ